อเมริกาไม่เคยคิดฝัน ว่าจีนจะค้นคว้าเซรั่มมหัศจรรย์ที่ช่วยลดริ้วรอยในปี 2024 ได้ ริ้วรอยแค่ไหนก็กลัวสิ่งนี้ ดีหรือไม่ดีลองใช้เองแล้วจะรู้
เอานี่กลับไปใช้ ไม่พอใจคืนได้ทันที
สาธิตการใช้งานกับริ้วรอยแบบนี้ ใช้เจลทองคำเล็กๆ นี้ ทาโดยตรง ทาตรงจุดที่มีริ้วรอยชัดเจน ใช้ได้กับริ้วรอยทุกประเภทบนใบหน้า ทั้งริ้วรอยเล็กๆ ริ้วรอยแห้งๆ ริ้วรอยหน้าผากหรือร่องแก้ม คุณลองดูเอง คุณก็สามารถใช้เจลทองคำนี้ได้
ทาโดยตรง หายไปเลย มีประสิทธิภาพขนาดนี้ วิดีโอของฉันไม่ต้องพูดมาก แค่ทาลงไปก็พอ ไม่ว่าคุณจะอายุ 30 40 50 60 70 ปี ถ้ามีริ้วรอยบนใบหน้าใช้มันได้ทั้งหมด ดูสิ แบบนี้เอง หัวหน้าเอามาให้ฉันอีก2 ขวด
2 ขวด คุณใช้หมดเหรอ
ฉันจะเอาให้แม่ใช้
แม้แต่ถุงใต้ตาใหญ่ขนาดไหนก็ใช้ไม่ถึง2 ขวด แค่เอาขวดหนึ่งกลับไปให้เธอลองก่อน
รอยย่นระหว่างคิ้วนี้ฉันจะสอนคุณอีกครั้งดูให้ชัดเจน มาดูสิว่าริ้วรอยหายไปหรือยังเร็วไหม
ตอนแรกฉันคิดว่าเป็นของปลอมแต่กลับเป็นของจริง
ทำให้ฉันหาข้อเสียไม่เจอเลย
ถุงใต้ตากับสิ่งนี้ถือว่าเป็นเรื่องเด็กของสิ่งนี้เก่งจริงๆ
ใครมีรอยย่นระหว่างคิ้วบ้าง เห็นไหม ดูสิ เข้าไปเลย หายไปใช่ไหม เห็นไหมเข้ามาเลย รวมถึงมีรอยย่นบนใบหน้า รอยย่นหน้าผาก ใช้เซรั่มคอลลาเจนนี้ ดีมาก ใช้ทาทุกคืนก็พอ
ชอบใช้มาก
ดีมาก
ใช้ง่ายและดี ครั้งแรกฉันคิดว่าเป็นของปลอม ไม่นึกว่าจะจริง
แม่ส่งข้อความมาหาฉันตอนตี 2ให้ช่วยซื้อ ภรรยาเห็นก็บอกว่าเป็นของดี
ทำอะไรอยู่
ทำอะไร คุณดูก่อนว่าฉันให้ภรรยาใช้อะไรบ้าง ตอนนี้ฉันยังไม่กล้าปล่อยให้เธอออกนอกบ้าน
อย่าเพิ่งตกใจฉันจะถาม ลูกสะใภ้ฉันเอาเซรั่มนี้ให้คุณใช้อย่างไร
ฉันทาวันละ8 ครั้ง
คุณนี่ไม่ฟัง ใจร้อนเกินไป ฉันจะพูดอีกครั้ง ถ้าไม่ได้ผลในการลดถุงใต้ตาของคุณ วิดีโอนี้เป็นหลักฐาน ไม่ว่าคุณจะเป็นแบบไขมันหรือเก่า นี้คุณแค่ใช้วันละครั้ง บางคนไปผ่าถุงใต้ตา เสียเงินและเจ็บตัว ทำอะไรอยู่
ดูหน้าฉันสิ
โอ้โรงแก้มของเธอล่ะ
เดาว่าฉันใช้เงินไปเท่าไหร่
5,000 บาท
ลองเดาอีกทีไม่ถึง
10,000 บาทใช่ไหม
ไม่ใช่เลยฉันใช้ไปแค่ไม่กี่ร้อยบาท
รอยย่นต่างๆทาได้ไหมลองดู ใช้เจลต่อต้านริ้วรอยนี้ก็พอ ทุกวันใช้แค่นิดเดียว ทาให้ทั่วก็พอ นวดบริเวณที่มีริ้วรอยให้ทั่ว ทาให้ทั่วถึงบริเวณที่มีริ้วรอย ตรงไหนมีรอยเยอะทาก็พอ
ด้านนี้กระชับแล้ว ไม่ต้องใช้ต่อ ส่วนด้านนี้ใช้ได้อีกหน่อย พวกสาวๆ ถ้าหนังตาของคุณหลวมและตก เป็นรูปสามเหลี่ยม ไม่ต้องทำอะไร แค่หาเจลนี้ ทาทุกคืน กลางวันไม่ต้องใช้ มันแรงจริงๆ
มีเปลือกตาซ้อนซ้ำหลวมหรือไม่ อย่าไปทำยกคิ้วเลย
เซรั่มต่อต้านริ้วรอยตัวนี้ฉันอยากแนะนำให้คุณ บำรุงให้ความชุ่มชื้นและยังปรับปรุงริ้วรอยบนใบหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ร่องแก้มสามารถปรับปรุงได้ ริ้วรอยหางตาสามารถปรับปรุงได้ ริ้วรอยคอสามารถปรับปรุงได้
ครั้งแรกฉันคิดว่าเป็นของปลอม ไม่นึกว่าจะจริง
ฉันหาข้อเสียไม่พบเลย
ฉันซื้อก่อน แล้วฉันแนะนำให้คุณ ดีหรือไม่
ดี
ใช้ดีจริงๆ ถ้าไม่มีริ้วรอยหน้าผากอย่าซื้อ ถ้าไม่มีริ้วรอยหางตาร่องแก้มอย่าซื้อ วันนี้โรงงานเรามาพร้อมกับกิจกรรมฉลองครบรอบ 30 ปี ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ได้รับของแถมมากมายแล้ว ฉันก็รีบกักตุนอีกหลายขวด นี่คือผลิตภัณฑ์เก่าที่ดูธรรมดา แต่ช่วยผู้ชายผู้หญิงที่มีริ้วรอยบนใบหน้าได้มากมาย ใช้ง่าย ไม่ต้องผสม แค่ทาบริเวณที่มีริ้วรอย
แทบไม่มีคนรู้จักแบรนด์เก่านี้เลย แม้ราคาจะถูก แต่ดีจริงๆ แค่ใช้ก่อนนอนต่อเนื่องสักระยะ เพื่อนๆจะอิจฉาคุณ รีบหยิบมือถือขึ้นมาซื้อเลย